อ้ายซื้อละกา
ซื้อแล้วเจ้า
แล้วคุณลุงละเจ้า ซื้อหรือยังนะเจ้า
โอ้ ซื้อละกะหลานเอ้ย
แล้วตั๋วลอ ข้าเจ้าถามตั๋วละเนาะ ตี้ก่ำลังฟังอยู่แน่ ว่าซื้อประกันภัย 200 ละกา ประกันภัยตี้ซื้อได้ตั้งแต่อายุ 20 ถึง 60 ปี๋ จ่ายแค่ 200 บาทต่อปี๋ คุ้มครองสูงสุดถึง 100,000 บาท แถมยังบ่มีตรวจสุขภาพก่อนสมัครแหมตวยนะ ฮู้จาอี้แล้ว เลี้ยวรถไปซื้อก่อนดีกว่ากา ฮักเกินร้อย หื้อประกันภัย 200 กับคนตี้คุณฮัก โดยสำนักงาน คปภ. สายด่วนประกันภัย 1186
เนื่องในปี๋มหามงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 72 พรรษา จังหวัดแป้ โดยนายชุติเดช มีจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแป้ ขอความร่วมมือทุกหน่วยงานราชการ และรัฐวิสาหกิจ แต่งกายด้วยเสื้อสีเหลือง ประดับตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในทุกวันจันทร์ หรือในโอกาสตี้เหมาะสม และขอเจิญปี้น้องประชาชนจังหวัดแป้ ร่วมกิจกรรมโดยทั่วถึงกั๋น
คุณนาย คุณนาย มะขิ่นว่าข้างบ้านเราอ่ะมีอะไรแปลกๆ นะคะ
แปลกยังไงไหนเล่าซิมะขิ่น
ก็มะขิ่นเห็นว่ามีคนแปลกหน้าเข้าออกบ้านนั้นบ่อยๆ มีทั้งผู้ชาย มีทั้งผู้หญิง บางทีที่มะขิ่นเห็นอ่ะ ก็ยังเป็นเด็กอยู่เลยนะคะคุณนาย แต่ดูๆ แล้วคนพวกนั้นอ่ะเหมือนไม่ค่อยมีความสุข เหมือนถูกบังคับยังไงก็ไม่รู้ค่ะ มะขิ่นก็เลยคิดว่ามันแปลกๆ นะคะคุณนาย
ไม่ได้การละ จะเป็นพวกค้ามนุษย์หรือเปล่าก็ไม่รู้ คงต้องแจ้งสายด่วน DSI 1202 ให้มาตรวจสอบซะแล้ว ขอบใจนะมะขิ่นที่ไม่ปล่อยผ่านเรื่องน่าสงสัยแบบนี้ คุณผู้ฟังเองก็เช่นกันนะคะ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันการค้ามนุษย์ แจ้งเบาะแสได้ที่ศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์ กรมสอบสวนคดีพิเศษ สายด่วน 1202
Together We Can หยุดค้าคน โดยสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์
รู้หรือไม่ การนำข้อมูลปลอม ข่าวปลอม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวทุจริตหลอกลวง หรือข้อมูลความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงปลอดภัย การก่อการร้าย รวมถึงข้อมูลลามก ไม่ว่าจะทั้งหมดหรือแค่บางส่วน เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่การแชร์หรือส่งต่อข้อมูลเท็จเหล่านั้น ล้วนมีความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ หากการกระทำดังกล่าวส่งผลกระทบต่อประชาชนทั่วไป ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ รู้อย่างนี้แล้ว เช็คให้ชัวร์ก่อนแชร์ อย่าเชื่อจนกว่าจะรู้ความจริง ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
วิทยุแห่งประเทศไทย จังหวัดแพร่ 91 MHz ให้ความรู้คู่ความสุข
ข่าวสารฉับไวใกล้ตัว บริการทันใจ ร่วมแรงร่วมใจงานบ้านงานบุญ ประกวดราคาโปร่งใส และติดตามสภาพอากาศประจำวัน โดยทีมข่าว
วันนี้ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่ นายสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมคณะมอบชุดกล่องดูแลสุขภาพประชาชนในเบื้องต้น ให้ผู้พิทักษ์ความหวานเค็มของจังหวัดแพร่ จำนวน 200 ชุด และปล่อยขบวนคาราวานผู้พิทักษ์ปรับหวานลดเค็มกว่า 600 คน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า กระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายคนไทยห่างไกลโรคและภัยสุขภาพ ซึ่งมุ่งเน้นการส่งเสริมสุขภาพในทุกมิติ และวิถีชีวิตเพื่อสุขภาพ เพื่อลดโรค NCD หรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ได้แก่เบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง หลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดสมอง โรคไต มะเร็ง โรคทางพันธุกรรม โรคตับอักเสบ ไขมันพอกตับ ตับแข็ง สมองเสื่อม อ้วนลงพุง ถุงลมโป่งพอง ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของประเทศ สำหรับโรค NCD สามารถป้องกันและแก้ไขได้ ด้วยการมีพฤติกรรมสุขภาพที่ดี กินอาหารที่ดีมีประโยชน์และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พี่น้อง อสม. ถือเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการป้องกัน แก้ไขปัญหา NCD ซึ่งจะช่วยลดปัญหา ลดค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพของพี่น้องประชาชน และประหยัดงบประมาณของภาครัฐได้เป็นอย่างมาก นายสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและคณะ ได้มอบยาชุดดูแลสุขภาพประชาชนในเบื้องต้น ให้แก่ อสม. ประกอบด้วย เครื่องวัดความดันโลหิต ชุดตรวจความเต็ม ชุดตรวจเบาหวาน ซึ่งชุดดูแลสุขภาพประชาชนดังกล่าวจะช่วยให้ อสม. ทำงานได้อย่างสะดวกคล่องตัว มีความพร้อมด้านอุปกรณ์เครื่องมือยาและเวชภัณฑ์ในพื้นฐาน ในการดูแลสุขภาพของประชาชนให้ดียิ่งขึ้น และกล่าวขอบคุณให้กำลังใจพี่น้อง อสม. ที่ทำงานหนักในการรับมือกับปัญหาสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจะผลักดัน พรบ อสม. เพื่อให้สิทธิประโยชน์ที่มั่นคง ขวัญกำลังใจในการทำงานเสริมสร้างสุขภาพที่ดีให้แก่พี่น้องประชาชน จังหวัดแพร่ขอเชิญชวนประชาชนร่วมงานประเพณีกิ๋นสลากหลวงเมืองแพร่ประจำปี 2567 ในวันศุกร์ที่ 15 ตุลาคม 2567 พระราชเขมากรเจ้าคณะจังหวัดแพร่เจริญพรว่า วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ กำหนดจัดงานประเพณีกิ๋นสลากหลวงเมืองแพร่ หรือตานก๋วยสลาก ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำในทุกปี เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของท้องถิ่น ในปีนี้ ปี 2567 งานประเพณีจะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ 15 ตุลาคม 2567 ตรงกับวันแรม 8 ค่ำเดือน 11 ใต้ เดือนเกี๋ยงเหนือ เริ่มในเวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ จึงขอเชิญชวนให้คณะศรัทธาประชาชนได้ร่วมงานประเพณีกิ๋นสลากหลวงเมืองแพร่ ชมขบวนแห่ ขบวนเทวดานางฟ้า ขบวนหน่วยงานราชการ ขบวนคณะศรัทธาทั้ง 8 อำเภอ ขบวนฟ้อนกลองอืด จากตลาดแพร่ปรีดา ตามเส้นทางถนนเจริญเมือง จนถึงวัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร และฟังพระธรรมเทศนา ซึ่งการทำบุญถวายทานสลากภัต 1 ปีมีเพียงครั้งเดียว การทำบุญขึ้นอยู่กับแต่ละครอบครัว ว่าจะทำเป็นแบบก๋วยสลากหรือชะลอม สลากโชคหรือสลากโจ้ก หรือต้นกัลปพฤกษ์ ให้ประชาชนได้ร่วมกันทำบุญ สร้างกุศลเสริมสิริมงคล ส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม รักษาสืบสานประเพณีให้คงอยู่สืบไป และอานิสงส์ของการถวายทานสลากจะส่งผลให้เจริญรุ่งเรือง ททท. แพร่จัดเทศกาล Amazing กิ๋นข้าวแลงแอ่วเมืองน่าเที่ยว สุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยวครั้งแรกของจังหวัดแพร่ นายอนันต์ สีแดง ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่เปิดเผยว่า การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่กำหนดจัดเทศกาล Amazing กิ๋นข้าวแลง แอ่วเมืองน่าเที่ยว สุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยว ครั้งแรกของจังหวัดแพร่ จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 23 ถึง 27 ตุลาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ ลานคลองถมมาร์คโฟร์พลาซ่าแพร่ โดยจะมีรถตู้พานักท่องเที่ยวไปทานอาหารร้านอร่อยกว่า 60 ร้านดังสุดฟิน จากฟินฟู้ดเฟสติวัล ชมการแสดงวัฒนธรรมพื้นบ้านจากคณะซอครูโชคชัย เมฆแสง และคณะซอพันเพลงเมืองแพร่ พร้อมสนุกกับกิจกรรมเวิร์กช็อปล้านนา ไม่ว่าจะเป็นการตัดตุงไส้หมู การเพ้นโคม การทำพวงกุญแจตะแหลว ร่วมกิจกรรมได้ฟรี จำกัด 50 วันต่อคน ขออภัยค่ะ จำกัด 50 คนต่อวัน และในวันศุกร์ที่ 25 ตุลาคม 2567 พบกับการโชว์พิเศษจากศิลปินเมืองแพร่ กับวง Just Take Off พร้อมกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมายภายในงาน ขอเชิญชมการฝึกซ้อมเสมือนจริง ขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารค พระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐิน โดยขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารค ณ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร กำหนดจัดขึ้นในวันที่ 27 ตุลาคม 2567 ทั้งนี้จะมีการซ้อมเสมือนจริงอีกครั้งในวันอังคารที่ 22 ตุลาคม 2567 เวลา 15 นาฬิกา ประชาชนที่มีความสนใจรับชมความงดงามของขบวนเรือพระราชพิธี สามารถรับชมได้สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่สะพานพระราม 8 ไปจนถึงวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร สำหรับการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในครั้งนี้ ใช้เรือพระราชพิธีจำนวนทั้งสิ้น 52 ลำ จัดขบวนเป็น 5 ริ้ว 3 สาย ความยาว 1,200 เมตร กว้าง 50 เมตร โดยใช้กำลังพลประจำเรือในขบวนเรือพระราชพิธีรวมทั้งสิ้น 2,200 นาย ขบวนตั้งต้นออกจากท่าวาสุกรี ผ่านสะพานพระราม 8 สะพานพระปิ่นเกล้า มุ่งหน้าไปยังวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร รวมเป็นระยะทางทั้งสิ้น 4.2 กิโลเมตร โดยการฝึกซ้อมเสมือนจริงในวันอังคารที่ 22 ตุลาคมนี้ จะมีการตกแต่งเรือพระราชพิธี และกำลังฝีพายจะมีการสวมใส่ชุดในพระราชพิธี เพื่อให้การฝึกซ้อมสมบูรณ์แบบเสมือนจริงมากที่สุด กรมเจ้าท่าจะปิดการจราจรทางน้ำในห้วงเวลาดังกล่าว ที่มีการเคลื่อนย้ายเรือ และช่วงเวลาที่มีการฝึกซ้อม โดยกำหนดการต่างๆ จะมีการแจ้งให้ทราบเป็นระยะ ขอให้ประชาชนที่ใช้เส้นทางสัญจรทางน้ำได้หลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าว ในวันเวลาดังกล่าว
โรคซึมเศร้าเกิดจากความผิดปกติของสมองในส่วนที่มีผลกระทบต่อความคิด อารมณ์ ความรู้สึก พฤติกรรม รวมถึงสุขภาพทางกาย แต่คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงแค่เพียงอาการ หรือสภาพจิตใจที่เปลี่ยนไป จึงคิดว่าโรคซึมเศร้าเกิดจากความผิดหวัง ได้รับการกระทบกระเทือนทางจิตใจ แต่ในความเป็นจริงแล้ว โรคซึมเศร้าเป็นโรคที่เกิดจากความไม่สมดุลของสารสื่อประสาท จำเป็นที่จะต้องได้รับการรักษาจากจิตแพทย์ และต้องบำบัดอย่างถูกวิธี หรืออาจจะต้องใช้ยาในการรักษาร่วมด้วย ลองสังเกตตนเองและคนรอบข้างสักนิดว่าเข้าข่ายเป็นโรคซึมเศร้าหรือไม่ สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์
จังหวัดแป้ ขอเชิญร่วมงานบุญใหญ่ กิ๋นสลากหลวงเมืองแป้ แฮม 8 ค่ำ เดือน 11 ใต้ เดือนเกี๋ยงเหนือ ปี๋นี้ตรงกับวันศุกร์ตี้ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที ขอเชิญชมขบวนแห่ก๋วยสลาก ขบวนเทวดานางฟ้า ขบวนหน่วยงานราชการ ขบวนจากทุกอำเภอ ขบวนจากคณะศรัทธาหัววัด เดินขบวนจากตลาดแพร่ปิดา ผ่านถนนเจริญเมือง ถึงวัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร ชมก๋านฟ้อนก๋องอืดเมืองแป้ ฟังพระธรรมเทศนาเรื่องอานิสงส์ของก๋านตานสลาก เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที จับเส้นสลาก ถวายเส้นสลากแด่พระสงฆ์สามเณร งานนี้งดจูด งดล็อก ขอความร่วมมือส่งเซ็นสลากก่อนเวลา 11 นาฬิกา ตี้โต๊ะลงทะเบียนหน้าพระอุโบสถ วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร และตี้ว่าก๋านอำเภอเมืองแพร่ ศุกร์ตี้ 25 ตุลาคมนี้ ใส่ผ้าเมือง ก๋างจ้องล้านนา ร่วมงานบุญ เจิญมาแอ่วงานกิ๋นสลากหลวงเมืองแป้ เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที ถึงเวลา 15 นาฬิกา ตี้วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร อำเภอเมืองแป้ จังหวัดแป้เน่อครับ
กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนไม่เป่าเท่ากับเมาแล้วขับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ขออนุญาตครับ อื้อหือ กลิ่นเหล้าหึ่งเลย ดื่มมาใช่ไหมครับ กรุณาลงจากรถและขอทดสอบเป่าแอลกอฮอล์หน่อยครับ
อะไรกันครับคุณตำรวจ ผมไม่ได้เมา
ไม่รู้ล่ะ ยังไงก็ตาม คุณต้องลงมาเป่าเพื่อวัดระดับแอลกอฮอล์ซะก่อน ไม่งั้นผมปล่อยคุณให้ขับรถต่อไปไม่ได้หรอกครับ อย่างเนี้ยอันตรายต่อผู้ใช้ถนนคนอื่นนะครับ
ก็บอกว่าไม่เป่าไง ฮะ ช่วงนี้โควิดก็ยังไม่ซา เรื่องเป่าอะ ซาหรือเปล่าก็ไม่รู้
เอาละ ไม่เป่าก็ไม่เป่า งั้นผมสันนิษฐานว่าคุณมีความผิดฐานเมาแล้วขับเลยละกัน
เฮ้ย ผมเมาได้ยังไง เป่าก็ยังไม่ได้เป่าเลย
ไม่เป่าก็เท่ากับเมาแล้วขับค่ะ เพราะตามกฎหมายจราจรได้แก้ไขเกี่ยวกับข้อสันนิษฐาน โดยเพิ่มอำนาจให้เจ้าหน้าที่สามารถทดสอบผู้ขับขี่ที่มีอาการท่าทางที่น่าจะเป็นไปได้ว่าเสี่ยงเมาสุรา หากผู้ขับรถไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ โดยจะสันนิษฐานว่ามีเหตุอันควรเชื่อว่าเมาไว้ก่อน มีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี ปรับเงินตั้งแต่ 1 ถึง 20,000 บาท หรือทั้งจำคุกทั้งปรับเงินค่ะ ฉะนั้นหากผู้ขับรถไม่ยอมให้เป่า ให้เจ้าหน้าที่สันนิษฐานไว้ก่อนว่า คนนั้นเมาสุรา เจ้าหน้าที่สามารถดำเนินคดีฐานขับรถขณะเมาสุราได้นะคะ ถ้าหากรู้ตัวว่าเมาแล้ว อย่าขับรถดีกว่านะคะ เพื่อความปลอดภัยต่อตัวเองและคนอื่นค่ะ
หากสงสัยเรื่องกฎหมาย หรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม 1111 กด 77 นะ <laughs> จะบอกให้
เพลงนี้ขอมอบให้บรรดาผู้ที่ไม่ยอมแก่ทั้งหลาย
เตรียมตั๋วสู่สังคมผู้สูงวัย ใจ๋ต้องพร้อม ฮู้จักอด ฮู้จักออม วางแผนชีวิต ออมเงินไว้ใจ๊ในวัยชรา บริหารก๋านเงินหื้อรัดกุม เช่น ก๋านทำบัญชีรายฮับรายจ่ายของตนเอง บริหารหนี้สินหื้อดี บ่มีหนี้ดีตี้สุด แล้วก้าวสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างมั่นคง แก่แต่ตั๋ว แต่หัวใจ๋ยังมีไฟ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์
พี่ยังไม่แก่หรอกน้อง
มาติดตามพยากรณ์อากาศจากสถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่ประจำวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนบนภาคตะวันออกเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนล่างประกอบกับลมตะวันออกลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกลักษณะเช่นนี้ทำให้มีฝนตกหนักในบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม อันหนึ่งในช่วงวันที่ 19 ถึง 21 ตุลาคม 2567 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมในภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและทะเลจีนใต้ส่งผลให้ลมตะวันออกลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนในขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนกลางลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงได้ จบการนำเสนอข่าวท้องถิ่นขับขี่ปลอดภัยใส่ใจตลอดการเดินทางพิรุณพรแสงสร้อยอ่าน
จากอดีตถึงปัจจุบัน ในยามที่คนไทยทุกข์ร้อนรำเค็ญ ไม่ว่าจะอยู่หนไหน เหนือ ใต้ ออกตก สถาบันพระมหากษัตริย์ของไทย ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ไม่เคยทอดทิ้งพสกนิกร ทรงให้ความช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนทุกครั้งไป สร้างขวัญและกำลังใจแก่พสกนิกรตลอดมา ขอทุกพระองค์ทรงพระเจริญ สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์
นี่คุณ ลูกสาวฉันเพิ่งเรียนจบ อยากทำงานที่นี่คุณช่วยหน่อยสิ
ต้องมาสอบตามระเบียบก่อนนะครับ หากลูกสาวคุณสอบผ่านได้งานแน่ๆ เลย
อย่าว่างั้นงี้เลยนะ ฉันมีสินน้ำใจมาให้ด้วยคุณรับไว้สิ
หยุดพฤติกรรมทุจริต ส่งผลเสียต่อตนเอง สังคม และประเทศชาติ คนไทยไม่ทนต่อการทุจริต ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์
สังเกตทุกครั้งช่วยยับยั้งธนบัตรปลอม รู้เท่าทันไม่ตกเป็นเหยื่อ เดี๋ยวนี้มิตรเยอะ มิตรที่ไม่ใช่เพื่อนนะคะ แล้วกลอุบายหรือพฤติกรรมที่พวกมิจฉาชีพจะเอาแบงค์ปลอมมาหลอกใช้ มาแบบไหนใครจะตกเป็นเหยื่อ ที่เจอบ่อยเลยคือตอนขายของยุ่งๆเนี่ยแหละ มาเร่งรีบซื้อของทำให้ไม่มีเวลาจะส่องดูแบงค์ หรือรับมาเลยตอนที่มืดๆแสงน้อย แบบตลาดกลางคืนโต้รุ่ง เดินทางตอนค่ำ ปั๊ม ขึ้นแท็กซี่ เอาแบงค์ปลอมราคาสูงมาหวังจ่าย เอาเงินทอน หรือบางทีจ่ายแล้วก็รีบหนีไปเลยจ้ะ แล้วใครล่ะจะโดน ที่เห็นโดนกันก็จะเป็นผู้สูงอายุ ผู้พิการ ใจร้ายกันจริงๆ แต่